อันนี้ บ้านหลังนี้ทำด้วยช่างชาญนะเออช่างชาญ ชาญประสิน เนี่ยประเทศไทยถ้าใครอยากจะติดต่อโมเดิร์นโมเดิร์นมาติดต่อช่างชาญนะ
เขาไม่เห็นเสาเขาบอก
เออช่างชาญเออดูดิ
ช่างจ้า เสาไม่เท่ากัน
กำลังจะทำเนี่ยยกขึ้นมาแล้ว อันนี้มีแต่ช่าง
การเสาก็ไม่เท่ากันด้วย
เออยืนอยู่นี่มีแต่ระดับระดับช่างนั้นเลยเนี่ยเนี่ยมีแต่ช่างเออเนี่ยในทีมงานนะเออ ทีมงานของช่างชาญ เออนี่ดูดิ ทีมงานนั่นแหละถ้าใครติดต่อในโคราชเราเนี่ย
ขนาดเลยเนี่ย
โคราชเรานี่ใครจะติดต่องานก็มาหาช่างชาญนะเออเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้
นัดเลยครับ
เออ
ยกเอาเอง
ติดต่อ นี่เนี่ยเนี่ยทีมงานนั่นแหละ ทำงานว่องไวแป๊บเดียวยกขึ้นเลยเห็นไหมขึ้นแล้วขึ้นเสาแล้วเสาเอกเสาโทแล้วนะขึ้นแล้ว
โอ้โหยันไม่ทันหาเอ้ย
อันนี้มันจะระดับ มันจะระดับช่างนั้นนะเนี่ย อันนี้หัวหน้าช่าง
ไม่ไหวแล้วพี่เอาช่วยกันช่วยกันช่วยกันเงินไม่ไหวแล้ว
ถ้ายืนจังอย่างนั้นใครเขาเขามาหาแกไม่ได้หรอก
เดี๋ยวดูช่าง
ทำเหมือนจะ
ทำ
เอ
แรง
กันจริงเลย
อ
เอาเอาสุดยอด
ทำเหมือนจะแรงแต่มันไม่แรง
ทำเหมือนจะแรงได้ไหม ไอ้เย็นไม่มึงอ่ะ นี่เหรอเรามาช่วยเขียมให้แล้วนั่นน่ะถือไว้รอ
โอ้มากไป
ทีมงานของช่างชาญ